สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ ท้าววิรุฬหก หนึ่งในสี่ผู้ปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ซึ่งเป็นชั้นล่างสุดในชกามาพจร เป็นเทพเจ้าผู้ปกครองทิศใต้ของเขาพระสุเมน ซึ่งเป็นใหญ่ในหมู่ครุฑ มีเทพกลุ่มกุมภกันเป็นบริวาร มีรูปร่างท้องป่องพุงใหญ่ขาสั้น กำยำล่ำสัน ตามความเชื่อบางคติ จะพบได้ว่าท้าววิรุฬหกคือผู้ปกครองครุฑและนก ท้าววิรุฬหกปกครองสวรรค์ชั้นจาตุมหาราชิกา ร่วมกับท้าวเวสสุวรรณ ท้าวทัตตรส และท้าววิรูปักษ์ ในมหาสมัยสูตรและบทพันยักษ์ว่าโลกบาลแห่งทิศทักษิณทรงพระนามท้าววิรุฬหกมหาราช จอมกุมภกัน ส่วนในอาตานาติยปริตว่าเป็นจอมเทวดา ลัทธิข้างจีนฝ่ายมหายานว่าทรงพระนามเตียงเชียง แปลว่าสง่างาม มือถือล่ม ทางทิเบตว่าถือกระบี่ ท้าววิรุฬหกมหาราช หรือเจิงจ่างเทียนหวาง หมายถึง มหาราชา ผู้พิทักษ์ปกป้องพระธรรม นามเดิมของท่านคือ ผีหลิวหลี หรือบ้างเรียกในชื่ออสูรว่า หมอลี่ชิง ภายหลังจากที่ท้าววิรุฬหกมหาราชได้ปวารณาตัวเพื่อรับใช้พระพุทธศาสนา พระพุทธองค์ได้ทรงหมายหน้าที่ให้ท่าน มีหน้าที่ในการคุ้มครองพระคัมภีร์ของพระพุทธศาสนาให้ปลอดภัย รวมทั้งให้พระธรรมขจรไกลไปสู่ดินแดนต่างๆอย่างกว้างไกล โดยท้าววิรุฬหกมหาราชได้ปกครองประจำตำแหน่งทักษิณหรือทิศใต้ของเขาซุยหมีซานหรือเขาพระสุเมน บนผืนแผ่นดินแห่งกระจก ลักษณะของท้าววิรุฬหกมหาราชนั้น แต่งกายด้วยชุดนักรบ สวมชุดเกราะดั่งแม่ทัพใหญ่ มีพระพักตร์สีเขียวเข้ม บางว่าเป็นสีน้ำเงิน พระหัตถ์ทรงถือไว้ด้วยกระบี่วิเศษที่มีสีเขียวคราม เรียกกันว่าจิงเฟิงเป่าเจี้ยน กระบี่เล่มนี้มีความแหลมคมดั่งสิ่งวิเศษ ตัดฟันสิ่งใดล้วนขาดสะบั้น บ้างก็กล่าวว่าท้าววิรุฬหกมหาราชมีมหามนตา จึงสามารถใช้เวทมนต์ให้บังเกิดเป็นเปลวไฟที่มีพลังอำนาจอันร้ายแรง และกระบี่วิเศษของท่านนั้น ยามใดที่สะบัดออกก็จะบังเกิดเป็นลมพายุโหมกระหน่ำ ดังนั้นความแหลมคมของตัวกระบี่ชิงเฟิ่งเป่าเจี้ยนได้เป็นที่มาของความหมายประจำตัวท่าน เพราะคำว่าเฟิงที่มาจากชื่อกระบี่ออกเสียงเหมือนคำว่าเฟิง ที่แปลว่าลม อีกทั้งลักษณะของกระบี่เมื่อยามสะบัดออกจะบังเกิดเป็นลมพายุขนาดใหญ่ จึงมีความหมายว่าเฟิง เช่นกัน ในอักษรมงคลคำว่าเฟิงเถวอี่ชุน ที่หมายถึงสะดวกราบรื่น และสำเร็จดั่งใจหมายนั้น อักษรเฟิงในที่นี้จึงหมายถึงท้าววิรุฬหกมหาราช ตำนานเกี่ยวกับท้าววิรุฬหกมหาราช มีปรากฏในเทพนิยายอิงพงศาวดารเรื่องเฟิงเสินเอียนอี้ หรือ พงศาวดารประกาศสิทธิสวรรค์ตั้งเทพเจ้า และเรื่องไซอิ๋วเช่นเดียวกับท้าวจตุโลกบาลองค์อื่นๆ ท่านท้าววิรุฬหกท่านเป็นท้าวมหาราชคุ้มด้านทิศใต้บนสวรรค์ชั้นจาตุมหาราช ในเมืองมนุษย์มักเข้าใจว่าท่านท้าววิรุฬหกและบริวารของท่านเป็นกุมภัณฑ์กุมภะแปลว่าหม้อ ท่านจึงแสดงรูปร่างอ้วนใหญ่เหมือนกับฟอมใส่ข้าว ผิวดำปีพุงก็ปิ้น คอก็สั้น หัวก็โต ฟันก็ขาว เขี้ยวก็งงออกจากปาก มีริมฝีปากนูนๆ ตาใหญ่มาก สว่างแวววาวเหมือนกับไฟฉาย มองสายไปสายมาทำให้น่ากลัว แต่ความจริงท่านสวยสดงดงามมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องท้าววิรุฬหก ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด Subscribe